หนูแซวเขาว่าอย่าคบรถผิดนะผิดมันนั่นผิด เดินไปหารถเขาแล้วก็ไปหา
เออมีมีออก อ่าออกเวรออกเวรนะครับ ที่ผมชิมไปตะกี้นี่นะสุดยอดมากเลยสองไม้
นี่ ถ้าซื้อนะต้องเอาไปฝากใครไม่ไปฝากตะวี
สี่โมงครึ่งถึง
ตะวีบอกว่า
ถึงสามทุ่มนะ
กูไม่รู้จะไปซื้อกับแก้มที่ไหนกูเอาของไอ้วิวมา มีพ่อซื้อลูก
ก็มานี่ครับตลาดเขต กาญจนบุรี มาถึงสี่แยกปุ๊บทำท่าเหนื่อยๆมาแวะมาร้านนี้เลย โทษขอโทษ ขอถ่ายหน่อย อันนี้อะไรฮะ
โรตีใส่ไข่
โรตีใส่ไข่แล้วที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ
มันให้เขาให้หั่นหั่นแล้วใส่
อ๋อเขา แล้วก็นี่เลยก็มีร้าน โรตีนี่โรตีหอมๆอร่อยอร่อยนะครับ โอ้อร่อยอร่อยมากเลย สี่โมงครึ่งโอ้โหน้ำลายไหล น้ำลายไหล
นี่ ถ้าซื้อนะต้องเอาไปฝากใครไม่ไปฝากตะวี
สี่โมงครึ่ง ถูกใจแน่ๆถูกใจแน่ๆผมชิมแล้วชิมแล้วครอบครัวมาชิมที่นี่แล้วอร่อยจริงๆ แล้วก็นี่เลยก็มีร้าน โรตีนี่โรตีหอมๆอร่อยอร่อยนะครับ สิบบาท อิ่มเลยนะครับกินอิ่มๆเลยหวานหวานมันๆอร่อยอร่อยร้อนๆกรอบๆกับ โรตีอยู่ใกล้กันครับ รับประทานด้วยกันโอ้ยความสุขความสุข หาความสุขง่ายๆมาที่ตลาดเขตผ่านปุ๊บเลี้ยวปุ๊บจอดปั๊บ แวะร้านปิ้งย่างน้องวิวเลยหมาล่ามาล่า หลากหลายปิ้งย่างมีหลายชนิดดูแล้วต้องซื้อแหละเห็นปิ้งปิ้งย่างย่างควันหอมหอมควันร้อนๆและตามด้วยน้ำจิ้มอร่อยๆถูกใจแน่ๆถูกใจแน่ๆผมชิมแล้วชิมแล้วครอบครัวมาชิมที่นี่แล้วอร่อยจริงๆแวะมาแล้วครับที่นี่ตลาดเขตร้านน้องวิวหมาล่าอร่อยปิ้งย่างทุกแบบทุกอย่างราคาสิบบาทสิบบาทใช่ไหม เออสิบบาทยืนยันโดยแม่ค้าบอกว่าสิบบาทโอ้พูดพูดเลยน้ำลายไหลเลยเนี่ยอร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยจริงๆโทษขอโทษ ขอถ่ายหน่อย อันนี้อะไรฮะ
โรตีใส่ไข่
โรตีใส่ไข่แล้วที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ
มันให้เขาให้หั่นหั่นแล้วใส่
อ๋อเขาเขามีหน้าที่เคี้ยวอย่างเดียวเลย อ๋อนี่นี่นี่โรตีไทยไข่ ก็มานี่ครับตลาดเขต กาญจนบุรี มาถึงสี่แยกปุ๊บทำท่าเหนื่อยๆมาแวะมาร้านนี้เลย นะครับ
มีผักแก้มผักแก้ม
<coughs> โอ้อร่อยอร่อยมากเลย สี่โมงครึ่งโอ้โหน้ำลายไหล น้ำลายไหล
มันนั่งผิดเดินไปหารถเขาแล้วก็ไปหากุญแจกุญแจกูไปไหนวะ
ที่ที่กินไปเมื่อกี้นี่คืออะไรเขาเรียกอะไร โรตีนี่โรตีหอมๆอร่อยอร่อยนะครับ สิบบาท อิ่มเลยนะครับกินอิ่มอิ่มเลยหวานหวานมันมันอร่อยอร่อยร้อนร้อนกรอบกรอบ